ประกาศจากศูนย์ข้อมูลวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี เรื่องการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตของนักเรียนนักศึกษาทั้งใหม่และเก่า รวมถึงบุคลากร วิธีการเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Internet Explorer ขึ้นมานะครับ เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่ช่องแถบสีแดงๆนะครับ ตรงคำว่า Login เพื่อเข้าออกจากระบบเครือข่ายครับ จากนั้นนะครับในระบบนะครับจะทำการให้เราใส่รหัสผ่านแล้วก็ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับ โดยชื่อผู้ใช้งานนะครับ ให้เราใส่เป็นรหัสบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของเราครับ จากนั้นนะครับในช่องรหัสผ่านนะครับ ก็ใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเช่นเดียวกันครับ จากนั้นนะครับให้เรากดล็อกอินครับ เมื่อเราทำการกดปุ่มล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแสดงหน้าต่าง pop-up เล็กๆขึ้นมา 1 หน้าต่างนะครับ ให้เราทำการย่อมันลงไปนะครับ โดยห้ามกดปิดนะครับ ให้เราย่อมันลงมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดปิดนะครับ จะทำให้เราออกจากระบบโดยอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราย่อลงมาแล้วนะครับ เราสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้ตามปกติครับผมหากท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถแจ้งเพื่อแก้ไขข้อมูลได้ที่งานศูนย์ข้อมูล ห้องอินเทอร์เน็ต วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีครับ